เขาน่ารักกันมากทุกคน ลองเล่นเต้นกันบอกเลยสนุกมากแล้วใดๆคือปายกระโดดคนโก้คอยมองตลอด นางจะมองแม้กระทั่งพุงออก ขี้โพ้ออก <laughs> มีเอาเสื้อปิดให้ด้วยนะจ๊ะ อะไรก่อนเนาะเอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูอะไรก่อนดี ต้องดูนางไหม ห่วงเขาพูดแบบนี้ กลัวคนเห็นพุงอะไรอย่างนี้ บอกให้เขาปิด เขาไม่ปิดตัวเองก็ปิดให้เลยจ้าอะไรอย่างนี้แล้ว ตั้งแต่เป็นซ้อนี่มันดี อุ๊ยไม่ใช่ตั้งแต่เป็นซ้อหรือเป็นอยู่แล้วหรือเปล่า หรือยังไงไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้แค่ พูด เฉยๆ เขาเป็นเพื่อนกันไง เนาะเพิ่งจะมาแต่งตั้งวันนี้ว่าเป็นซ้องงมากค่ะ ซ้อก็ซ้อ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ไม่ได้เถียงด้วย ยอมรับให้เป็นโดยดี
ลาโอเลอัน เธอทิ้งเธอไม่เคย
นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน
ความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส
ที่เคยสดใส
รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราที่อยู่ที่ไร
เป็นอย่างที่ว่า
แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่เปลี่ยนความรัก
ความรัก
แม้วันนี้ความรักเอาไปอยากให้รู้ฉันจะ Let's go. รู้ฉันรู้ฉันดีไม่พอเธอนั้นจำต้องจาก
ต้องจาก
ถ้าวันไหนที่เธอลำบากอยากให้เธอกลับมา นานเท่าไรว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส
ที่เคยสดใส
รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราที่อยู่ที่ไร แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่เปลี่ยนความรัก แม้วันนี้ความรักเขาไปอยากให้รู้ฉันจะ Let's go.
พี่พอพี่พอพี่พอเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พอ พี่พอ
โอ้กางเกงมันรัดครับ นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจางกระโดด ความรักของเราที่เค
ที่คือสดใส
รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ความรักของเราไม่ใช่หลัง
เป็นเดียวที่ว่า
แค่เธอรู้มันดีตอนนี้ฉันยังไม่มีความรัก
ความรัก
แม้วันนี้ความรักเราพัง
อยากให้รู้ฉันยังรักเธอ เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ใส่เสื้อมาสนามเลยเราสองคน
สักพักสักพัก
อะไรน่ะ วายเหรอกินวายเหรอ วาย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 กินวาย ไม่เคยมีเสียงเลยไงวะ มีใจก็ฟอไอจี เยี่ยมข้อความมาหาได้อีโมเสียเวลาไหลลำลำละลอ มีใจก็ฟอไอจี มีแฟนหรือยังเลยเบบี้อาจเห็นเธอมาคอมเมนต์รูปสติกเกอร์ สติกเกอร์ สติกเกอร์ สติกเกอร์หัวใจ หัวใจ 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 ทุกที เป็นไรแบบ คิดอะไรหรือเปล่าที่เราเห็นทุกวัน